ส่งงานนะครับผม Isuzu Rocky 195 นะครับ ก็เดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับ เป็นเลสนะครับ 3 นิ้วนะครับ พร้อมชุดคออ่อนสปริง 3 นิ้วนะครับ เนี่ยครับ แป๊บเลส304แท้อย่างหนานะครับ เป็นชุดน้ำแป้นแยกถอดได้นะครับ หม้อพักลูกค้าใช้ของเดิมนะครับ ชุดน้ำแป้นถอดได้นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยว 6 นิ้วเรียง4นะครับ304แท้อย่างหนาไร้รอยเชื่อมนะครับ นะฮะ เนียนกริบนะครับ ยึดเลสนะครับ เป็นชุดน้ำแป้นถอดแยกได้หมดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ